สวัสดีครับผมจองลุงเดียนะครับทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับผม อรุณสวัสดิ์กับตอนเช้า FC ทุกท่าน แล้วก็หวัดดีหัวเจ้ากับ FC ชาวใต้ทุกคนนะครับ สวัสดี FC น้องอุ๋งอิ๋ง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับผม กับเช้านี้ เมื่อคืนนะครับผมน้องเล่นที่สุรินทร์นะครับ จากสุรินทร์คงมีความสุข happy นะครับผมเนาะ ไม่ทราบว่าฝนตกบางไม้นะครับทางแถวนู้น แต่ที่นี่ไม่ตกครับผมเหมือนเดิม เมื่อคืนร้อนอบอ้าวมากๆครับ ปิดพัดลมนี่นอน เหงื่อออกเลยครับ เปิดพัดลมทั้งคืน ช่วงดึกนะครับประมาณสักตี 3ตี 4นะครับ ตี 2ตี 3ประมาณนั้นครับ ปิดพัดลมนะครับเสียหมู่นะครับนอนครางฮือกับมันร้อนครับ เดียวต้องมาเปิดพัดลมไม่แล้วจนเกือบเช้าเลยครับ แล้วก็เสียหมู่นอนไม่หลับนะครับลุกขึ้นไป ชี้ไป นะครับแม่ก็พาไปครับ ส่วนนี้ลุงเดียก็พาดีๆมานะ ดีๆครับวัยกำลังดื้อซนอย่างแรงเลยครับผมกัด นี่ตอนเช้าก็เหมือนกันครับ คือเขาไม่รู้ตัวนะครับเขาแสดงความรักนะครับ แต่เขางับแบบเคี้ยวเขาแหลมคมครับผมงับนี่ลุงเดียเป็นรอยหมดครับผมแก้นช่องตามรอย หน้าตีครับผมแต่เราก็ทำได้แต่เสี่ยงครับทำได้ไม่ได้เอ็นดูไม่รู้เรื่อง รางข้าวก็เหมือนกันครับ ไอ้ไม่ใช่รางข้าวเป็นไอ้ ที่ซื้อมาเป็นพลาสติกนะครับผม กินข้าวเสร็จก็แม่ความมา งับจากกันปล่อยครับผมเป็นพลาสติกนะงับแตกหมดกับต่างสองอันครับ มันน่าตีเหลือเกินครับความซน ต้องกั้งกรงหรือขอกอย่างเดียวครับ แม้แต่ว่าโต๊ะ ไอ้โต๊ะไม้ที่ว่า FC เอามาจาก กันตารุ่มนะครับผม ลุงเดียไปโพกไว้กับก้านะครับ กัดแงะมดกับผมข้างใต้ ไม่รู้ทำปรือดีครับผมมันไวก็ มีทางเดียวครับผม คือตรงนี้ต้องกักบริเวณแล้วก็ซ่อนไปเรื่อยจนกว่าเขาโตครับผมนานๆปล่อยตีแบบนี้ คือปล่อยแบบไม่เขาธรรมชาติมัน เสียโดมไม่ได้เลยครับ แบบเขาไม่รู้ตัวเขานะเขาเล่นได้เขาเล่นแบบแรงๆนะครับตัวก็ใหญ่ ดูครับความซน นี่วิ่งไปวิ่งมาแบบนี้พอเดี๋ยวก็กระโดดใส่ลุงเดียนะครับ ถึงตัวก็ใหญ่นะครับ ตัววันนี้ก็ ตัวใหญ่กว่าเสือโด้แล้วครับ แต่เพียงแต่ว่าเขาเป็นม้าปันเทนะครับผม เลือดร้อยนะเขาก็เลยเตี้ยกว่าครับแต่ข้าได้นี่ใหญ่โตครับ อ้วนจำมั่ม เห็นไหมครับเอาทุกอย่างกัดทุกอย่างที่ฟังนะ ยอมครับ รบให้กันทุกวันนะครับลุงเดีย แล้วถ้าปล่อยไปเล่นกับเสียโดนี่ไม่ต้องห่วงครับ หายไปสักพักแล้วก็ไม่รู้ไปได้ขาไปได้ติดมาสักอย่างเลยครับ กิ่งไม้แห้งบาง กระป๋องขวดบางตุ้งพลาสติกบาง ติดปากมาทุกที่แต่ภาษาคนก็คือติดมือติดไม้ติดมือมาทุกที่ครับผมที่ให้ไป ด้วยความซน แล้วไม่ใช่ก็ขาไปไหนนะครับก็ฝากขาป่ากลับมาบ้านมาหาลุงเดีย หรือไม่แต่ลุงเดียบอกไม่เอาก็คือเขาขาย ตั้งไว้ตรงนั้นแหละครับ <laughs> ต้องมีอะไรติดไม้ติดมือมาสักอย่าง ตึงเสียโดจอผ่านนำน้องไปไกลๆกัน ไปให้ไปเป็นในที่ที่ว่าเสียโดก็ไม่อยากไปนะแบบไปคนเดียวกลัวป่านองนะครับ คืนนี้นะครับผมสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็น้องอุ๋งอิงนะครับผมจัดไปต่อด้วย ร้อยเอ็ดครับ ร้อยเอ็ด ปูนทองนะครับ ปูนทองเลยนะ ปูนทองร้อยเอ็ดนะครับผม ชาวร้อยเอ็ดมีความสุขกันอีกแล้วนะครับผมไป FC นะครับไปให้กำลังใจกันได้เนาะ แต่ร้อยเอ็ดแน่ๆครับผม แต่ถ้าเป็นโพนทองนะครับ ลุงเดียเคยไปบ่อยครับผมเพราะเมื่อก่อนนะครับมีเพื่อนมีพวกทำงานอยู่ที่นั่นนะครับ แล้วก็บ้านเขาอยู่แถวนั้นด้วยครับ ก็มีเพื่อนอยู่หลายคนครับ ตาโพนทองนะครับ กับ FC ไปให้กำลังใจน้องอุ๋งอิ๋งกันได้นะครับผม ชาวร้อยเอ็ดตอนเมื่อคืนสุรินทร์ครับ แห้งแล้วนะน้ำในซ่านี้ไม่ใช่ว่าเป็นต้มอยู่นะ ครับ ความซนครับ แห้งหมดแล้วครับ ต้องแยกกับเบียร์มู่ไปฮะไอ้แม่ก็พาไปครับผม ส่วนบุญรอดตะกี้ก็ได้ยินเสียงโวยวายอยู่ ได้ยินเสียงโวยวายอยู่ครับ เมื่อวานเชอรี่มานะครับไม่ใช่ว่าเขากลัวไม่มานะสงสัยอยู่บ้านเมื่อวานคงได้กินได้ครับผม มาเย็นแล้วครับ มาตอนที่ว่าลุงเดียใต้ หมู่วนอาบน้ำอยู่นะครับ เดี๋ยวก็สักพักนึงก็เอาข้าวได้เขากินนะครับบ้านนาง แล้วก็ให้ไปครับ แต่ประมาณว่าเสียโดแบบเขาห่วงของกินกับเสียโดให้อยู่กับเมื่อวานนั้นนะ อารมณ์เป็นช่วงๆกับเสียโด อารมณ์ดีก็ยอกเล่น กับเชอรี่อารมณ์ไม่ดีก็คือประมาณว่าห่วงของกินกับให้ถึงเชอรี่กลัว สงสัยยังไม่ถึงฤดูก็ดีครับ ปลาลูกวัวลาบราดอร์มากินหญ้าก่อนครับ เมื่อวานตอนค่ำนะครับลุงเดียคือ ปานางต้ม เครื่องในไก่ไว้นะครับพวกตับพวกอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็ครับน้ำได้กันนะแต่ว่าไม่ได้ปรุงรสได้นะกับผสมอาหารข้าวอาหารแล้วก็ตับไก่ กินกันกับเบียร์หมู แล้วงับ ไอ้กระบาถ้วยกระบาพลาสติกที่ใส่อาหารนะครับแตกหมดกับเปลี่ยนใบที่จ้องได้ยินเสียงงับดังกรวบอีกกับโอ้โหจ่าดี มันน่าเหลือเกินครับ หมดสองอันครับงับแตกหมด ซึ่งเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ต้องกิน กับถ้วยเก่าเหมือนเดิม อุตส่าห์ซื้อกระบาใบใหญ่ตัวใหญ่มาให้พลาสติกเอาไม่อยู่ครับ เพราะฉะนั้นก็ ถ้วยเก่า พอลูกเดียวเห็นว่าถ้วยเก่ามันเล็กกันนะครับผม ถ้วยใส่แกงได้เรานะ ใส่กับข้าวมันเล็กถึงเวลาคลุกอาหารได้ใส่ไปทีมันเต็ม พอเต็มนึงก็กินนึงมันหกมันเหลือนะครับก็เลย ไปป่าอยู่กับป้านางวันก่อนก็ซื้อกระบานะครับแต่ว่ามันเป็นกระบาเล่หรือเป็นกระบาแบบอย่างดีมันไม่มีครับมันมีแค่ทุกอย่าง20 บาทครับผม ก็เลยซื้อกระบาอันใหญ่มา2 อัน ก็เรียบร้อยครับ ต้องจ่ายกระบาแบบ เป็นเลสครับผม กัดเละเทะหมด ดูครับดูครับ ดูครับ FC ส่วนบุญรอด FC ก็เหมือนกันครับซื้อปลอกคอมาให้3 อัน ใส่ได้วันเดียวครับกัดเกือบขาดแล้วครับอัน เกี้ยวก็คมมากๆครับนี่ ดีๆนี่แค่ลุงเดียนี่เป็นรอยจำเกี้ยวเลยครับหลากยาวเลยเขา แบบ เขาไม่รู้ตัวเขางับแรงๆกันนะครับตัวเขาใหญ่นะ เขาเล่นนี่แหละครับเขาไม่ได้ตั้งใจงับให้มันเข้าเนื้อเข้าไรหรอก แต่เกี้ยวก็คมครับมันเป็นรอยเกี้ยว <laughs> ดูครับ เนี่ยเจ้าบรรยากาศจะแบบนี้ครับผม เย็นอึมครึมแต่ว่าแบบประมาณอบอ้าววันนี้ลุงเดียคิดว่าน่าจะ ร้อนอบอ้าวน่าดูแล้วครับเพราะมันอันมันดันอยู่หลายวันแล้วครับมันไม่ตกกันมันร้อนแดดฝนครับ วันนี้ก็คงจะไม่ตกอีกครับแต่มีหมอกไม่ได้ ก็ยังเดียวว่าครับ ผู้ตาผู้แก่คนแถวนี้นะครับปู่ว่าใช่ว่ามันฝนไม่ตกถ้ามีหมอก ไหนเมื่อวานไอ้นางเอิ้น ไอ้นางเอิ้น ฮะ ก็ เฮียช้าง คุณช้างมาจอดรถอยู่มันกำลังเป่าไอ้นั่นอยู่ไงมันเอิ้นบอกเรียกเรียก ปุ๊บสตาร์ทรถหายไปเลย ครับผมสำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ อย่ากดข้ามโฆษณานะครับผมกำลังใจเล็กๆน้อยๆกับทีมหลังบ้านเนาะ ฝากติดตามจองลุงเดียทีมหลังบ้านด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม